อ่ะ ทีเนี้ยก่อนเริ่มนะครับ ก็อยากให้ทุกคนทำหัวโล่งๆนะ ก็คือปล่อยปล่อยอารมณ์ไป อย่าคิดอะไรเข้ามาในหัวนะครับ ลองหลับตาลองดูนะครับ ทุกคนลองลองหลับตา หลับตาเสร็จก็ค่อยๆหายใจเข้าลึกๆนะ ลองหายใจเข้าลึกๆนะครับ ค่อยๆหายใจเข้า แล้วก็หายใจออกนะครับ ทำสักสามครั้งนะ ให้หลับตาไว้นะครับ ขณะที่หนอนพูดเนี่ยให้หลับตาไว้เลยนะ แล้วก็ลองคิดวิเคราะห์กับคำถามที่หนอนกำลังจะถาม ว่าเราเนี่ยเป็นกลุ่มคนดังต่อไปนี้ไหมนะครับ คุณกลัวที่จะเข้าช้อนเมื่อราคาร่วงหนักๆไหม แต่กล้าที่จะช้อนเมื่อราคาวิ่งขึ้นไปเยอะๆ เมื่อเห็นกำไรเนี่ยเราก็อยากรีบปิด หรือพอเห็นการขาดทุนนิดหน่อยก็อยากรีบปิดเช่นเดียวกัน คุณเลื่อนจุด stop loss หรือว่าจุด ที พี หนีไหม เมื่อกราฟมันเข้ามาใกล้ คุณเทรดโดยการใช้หูฟัง หรือว่าเทรดตามผู้อื่นอยู่ คุณไม่มั่นใจและมีความกังวลตลอดเวลา ตอนนี้คุณคือนักเทรดที่กำลังตามทุน แต่ไม่ใช่นักเทรดที่เก็งกำไรนะครับ อ่า ลองลืมตาขึ้นมาครับ ลืมตาขึ้นมา จากคำถามเมื่อสักครู่หนึ่งเนี่ยที่หนอนถามไปนะครับ ถ้าคุณเป็นบุคคลดังกล่าวเนี่ย คุณต้องรีบหาวิธีปรับเปลี่ยนตัวเองก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปนะครับ เพราะถ้าคุณไม่เปลี่ยน คุณอาจจะต้องออกจากตลาดไปในท้ายที่สุดโดยที่ไม่มีอะไรติดมือไปเลยนะครับ อ่า พูดง่ายๆก็คือคุณหมดเงินนั่นแหละ หมดหน้าตักแล้วก็ต้องเจ็บออกไปจากตลาด การเทรดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคือการเล่นกับสภาวะอารมณ์ตลาดนะครับ ตราบใดที่คุณยังไม่เข้าใจอารมณ์ตัวเองเนี่ย คุณก็จะไม่มีทางเข้าใจอารมณ์ตลาดเช่นเดียวกันนะ อย่างแรกเลยนะครับ คุณควรค้นหาตัวเอง เรียนรู้ตัวเอง ฝึกฝนตัวเอง ถ้าคุณทำจนมันสมบูรณ์ในระดับหนึ่งนะ มันจะล้นออกมาเป็นการกระทำนะครับ แล้วการกระทำนั่นแหละ จะนำพาไปสู่การสร้างผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นนะ อ่ะ ทีนี้นะครับ คุณลองถามตัวเองว่า ทำไมคุณถึงเข้ามาในตลาดคริปโต ทุกคนที่เข้ามาล้วนแล้วเข้ามาเพื่อต้องการได้กำไรนะครับ ฉันต้องรวย ฉันต้องมีกำไรสิบเท่า กำไรร้อยเท่า หรือแม้แต่กำไรพันเท่านะ ทำอย่างไรฉันจะรวยเร็วที่สุด ทำอย่างไรฉันจะได้กำไรเยอะที่สุด สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะวิ่งเข้าหาพวกสูตรสำเร็จนะครับ พยายามวิ่งตามหา Trading System ดีๆ เสาะแสวงหา Signal ขอไปอยู่ตามกูรูหรือว่าตามกลุ่มต่างๆ เห็นคนอื่นได้กำไรเยอะ เราก็อยากได้บ้างนะครับ หรือบางทีก็หน้ามืดตามัวนะ ยอมเสียตังค์ให้คนอื่นเพื่อแลกกับผลตอบแทนที่สูงๆ สุดท้ายแล้วก็ถูกหลอกนะครับ เหมือนที่เคยเป็นข่าวอย่างมากมายที่เราเห็นกัน ทุกวันนี้นะ สรุปแล้วเนี่ยเรารวยขึ้นไหมจากสิ่งที่เราทำอยู่ ทำแล้วเรามีกำไรไหมนะครับ ลองลองถามตัวเองลองดู หรือว่ายังขาดทุนอยู่ หรือบางทีเรากำไรทิพย์นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะเราลืมแก่นแท้สิ่งสาระต่างๆที่เราต้องรู้ก่อนการลงทุน วันนี้เลยแหละหนอนจะมาพูดเรื่องนี้ครับว่าอะไรบ้างที่เราต้องรู้ที่เราต้องเตรียมตัวก่อนการกระโดดเข้ามาในตลาดนะครับ ไม่จำเป็นต้องในตลาดคริปโตนะ ตลาดทองคำตลาดหุ้น หรือแม้แต่การทำธุรกิจอย่างอื่นเนี่ย เราจำเป็นต้องรู้อะไรก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเลยนะ หนอนจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพอย่างชัดเจนนะ ในกลุ่มเราแหละ กลุ่ม Discord เนี่ย หนอนมีการ อบอกสัญญาณไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวเปิดกราฟให้ดูนะครับ ตัวนั้นอ่ะมันก็คือตัว Tribe อ่ะตัวนี้นะนะครับ ตัว Tribe แล้วก็หนอนโพสต์ไว้ให้ มีทั้งจุดเข้าแล้วก็จุดออกอย่างชัดเจนนะครับ คุณเข้าตรงไหน จุด ที พี มีตรงไหนบ้างนะ มีให้สามจุดเลยนะ กราฟตัวเดียวกัน ได้สัญญาณมาเหมือนกัน คำถามตามมาฮะ ทำไมกำไรเราถึงได้ไม่เท่ากันนะครับ บางคนเนี่ยได้กำไรเยอะมากนะจากตัวนี้ บางคนได้กำไรน้อย บางคนกำไรทิพย์ หนำซ้ำนะ บางคนติดดอยแถมขาดทุน หรือว่าบางคนก็ไม่ได้มี action อะไรก็ปล่อยไว้เฉยๆ ไม่ได้ไม่ได้เข้าตามนะ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ เหตุผลง่ายๆเลยว่าทำไมเราถึงได้กำไรไม่เท่ากันนะครับ เพราะเราเทรดตามคนอื่น คุณจะมีความกังวลตลอดเวลาเมื่อกราฟไปถูกทางเนี่ย คุณก็อยากจะรีบปิด รีบ ที พี นะครับ แต่มันขึ้นไปต่อเกิดอะไรขึ้น คุณก็กังวลแหละ อยากกระโดดเข้าไปใหม่ กลัวพลาดโอกาสนะครับ สุดท้ายแม่งก็กระโดดเข้าไปจริงๆ แล้วเข้าไปในจุดที่มันไม่ใช่จุดที่ได้เปรียบตลาดนะครับ เมื่อกราฟเกิดการย่อตัวลงมา คุณก็มีความกังวลอีกว่ามันจะลงต่อ สุดท้ายก็กระโดดออกจากดอยนะครับ แต่มันไง พอโดดออกมันก็ขึ้นต่อนะครับ แล้วคุณก็โดดกลับเข้าไป เป็นท่าซ้ำๆเดิมๆเรื่อยๆนะ จากกำไรกลายมาเป็นขาดทุนในท้ายที่สุด นะ คุณลองคิดดูว่าคุณเป็นคนกลุ่มนี้ไหมนะครับ นะก็ขอกลับไปดูภาพเดิมแล้วกัน นะ ตัวนี้ที่เราจะคุยกัน ลองนึกดูนะว่าเราเป็นคนกลุ่มดังกล่าวไหมนะครับที่หนอนเพิ่งอธิบายไป ระหว่างคนที่ล้มเหลวเนี่ยกับคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ ว่ามันมีอะไรที่ต่างกันบ้าง เพราะกราฟที่เราดูเนี่ยก็กราฟตัวเดียวกันนะ indicator ที่เราใช้ก็เหมือนเหมือนกันนะครับไม่มีอะไรแตกต่างเลยนะแล้วมันมีอะไรที่ทำให้ต่างกันระหว่างคนที่ล้มเหลว กับคนที่ประสบความสำเร็จนะ คนที่ไม่มีความประสบความสำเร็จเนี่ยเอาง่ายๆเลยนะครับ เขามีอารมณ์แบบอยากเอาชนะตลาดนะอยากได้กำไรเยอะๆอยาก all in ชอบคิดเข้าข้างตัวเองนะ เห็นกราฟมาแล้วเนี่ยเป็นไงครับคุณกล้าที่จะเข้าไปเมื่อราคามีการพุ่งขึ้นแต่ไม่กล้าช้อนเมื่อราคามันนิ่งๆอยู่ข้างล่างนะราคาต่ำๆคุณไม่กล้าเข้าหรอกนะครับ หรือพูดง่ายๆคือยังคงเป็นเป็นเป็นเม่าอยู่นะยังชอบแบบ กล้าเข้าสีเขียวแต่ไม่กล้าเข้าสีแดงนะ หรือบางที คุณเล่นแล้วไม่มีการตั้ง stop loss นะครับ บางทีคนเราเนี่ยความรู้น้อยแหละเพิ่งเข้ามาตลาดอยากรวยเร็ว กระโดดเข้าไปเล่นโหมดฟิวเจอร์โดยที่ไม่รู้เลยว่าฟิวเจอร์คืออะไรนะครับ แถมใช้ leverage สูงๆเลยนะ หนำซ้ำ overtrade ด้วยนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยลองคิดดูว่ากลุ่มคนพวกนี้จะได้กำไรหรือว่าขาดทุนมากกว่ากันนะครับ กับอีกคนประเภทหนึ่งที่เรียกว่าอาจจะเป็นบุคคลสำเร็จก็ได้นะมีการเทรดได้กำไร ส่วนใหญ่แล้วนะเขาจะมีแผนการเทรดที่ชัดเจนนะครับรู้จุดเข้ารู้จุดออกมีจุดยอมแพ้ แล้วก็สามารถควบคุมอารมณ์ได้นะครับเล่นตามแผนที่วางไว้อย่างชัดเจนนะเนี่ยสำคัญเลยนี่คือความแตกต่าง ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเคยเรียนการเทรดมาจากที่อื่นบ้างแล้วนะครับหรือว่าบางทีไปฟังจาก YouTube มาบ้างแหละ เราทุกคนเนี่ยมีความรู้ในการเทรดอยู่แล้วนะครับแต่พอจะเอามาใช้จริงๆเป็นไง ใช้ไม่ได้นะครับใช้ไม่เป็นไม่รู้จะเริ่มยังไงมองกราฟก็มืดแปดด้านนะ เอาจริงคือเราไม่ได้ล้มเหลวเพราะขาดความรู้นะ แต่เราล้มเหลวเพราะไม่มีวินัยนะครับชอบเอานิสัยแย่ๆนี่แหละที่เราไม่รู้ตัว มานำเหตุและผลผลลัพธ์ที่ได้จึงล้มเหลวนะครับและมีแนวโน้มที่จะเกิดซ้ำๆเวลาเจอเหตุการณ์เดิมๆคุณลองนึกดูนะว่าเวลาคุณเจอเหตุการณ์เดิมๆเนี่ย คุณจะ action กับจุดนั้นแบบไหน ถ้าคุณยังทำท่าเดิมๆผลลัพธ์ที่ได้มันก็จะเหมือนเดิมนะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ มีใครกระโดดเข้าเวลาเห็นกราฟพุ่งบ้าง มีใครกระโดดลงจากดอยเวลาเห็นกราฟมันร่วง มีใครซื้อหรือช้อนเหรียญต่างๆตามข่าวตามกูรู ขาดความมั่นใจชอบปิดออเดอร์ก่อนถึงเป้า มีไหมครับ คุณไม่ต้องตอบหนอนนะ แค่ตอบตัวเองก็พอนะ หลักๆเนี่ยมันมาจากนิสัยที่เรากระทำโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ จนเราคิดว่าไอ้เรื่องปกตินี่แหละ แล้วเราไม่อยากแก้ไขมัน ฉะนั้นแล้ว มาทำความเข้าใจกับนิสัยแย่ของตัวเองก่อนว่าเรามีอะไรบ้างในที่เป็นด้านลบนะ หนอนก็มีคำถามง่ายๆมาถามอีกนะ อ่ะ ทุกคนรู้ไหมครับว่าการออกกำลังกายทุกวันเนี่ยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย กินอาหารให้ครบห้าหมู่ดีต่อสุขภาพ หรือว่านอนหลับให้เพียงพออย่างน้อยแปดชั่วโมงเนี่ยมันดีต่อสุขภาพเหมือนกัน ทุกคนรู้ผมว่าทุกคนรู้เลยนะครับ แต่คำถามคือคุณทำมันไหม คุณได้ทำมันไหมครับ เหมือนกันกับการเทรดนะ ทุกคนรู้ว่าการเทรดที่ดีเนี่ยคือการต้องวางแผน รู้จุดเข้า รู้จุดออกนะครับ แบ่งไม้ ห้ามไล่ราคา ห้าม all in แต่ทำไมเราถึงไม่ทำมัน นะ ลองเก็บไปคิดกันลองดูนะครับว่าที่หนอนพูดมามันจริงไหม นะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็กลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงนะครับ ว่าเราควรต้องรู้อะไรบ้างก่อนการออกไปเทรดนะ ตัวแรกเลยนะครับ Core Market Knowledge คืออะไร ก็คือเป็นสิ่งที่เราเนี่ยต้องเรียนรู้ในการ จะเข้ามาตลาดเลย ในปีแรกเนี่ยเอาจริงๆซึ่งคุณต้องอยู่กับตลาดให้นานพอสมควร ถึงจะเข้าใจตลาดว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้าง ที่มีผลต่อการขึ้นลงของราคานะครับ อารมณ์สภาวะตลาดในแต่ละช่วงมันไม่เหมือนกันนะ ตลาดหมี ตลาดกระทิง ตลาดไซด์เวย์เนี่ย อารมณ์มันจะแตกต่างกันออกไปนะครับ ยกตัวอย่างเลย คนที่เทรดมา สาม เดือน ก็จะมีมุมมองในการมองตลาด จากคนที่เทรดมาอย่างน้อย สี่ ปี ซึ่งสองคนนี้มีมุมมองต่างกันเลยนะครับ ไอ้คนที่อยู่ในตลาดมา สี่ ปีเนี่ย คนเหล่านี้เคยเห็นกราฟแท่งยาวๆ ขึ้นติดต่อกันหลายเดือนนะครับ ขึ้นชนิดที่ว่าขึ้นแบบต้องร้องขอชีวิตนะอ่ะ กับอีกฝั่งหนึ่งเคยเห็นกราฟที่โดนทุบแบบติดลบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดลบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นตลาดไซด์เวย์อยู่อย่างยาวนาน สอง ปี สาม ปี เห็นไหม ก็คือพอเราเห็นฤดูกาลต่างๆในตลาดแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราเข้าใจและสามารถเลือกกลยุทธ์ที่จะมาใช้ได้อย่างถูกต้องนะครับ และสามารถเอาตัวรอดในสภาวะนั้นๆได้ อ่ะแต่ถ้าเราเข้ามาในตลาดแล้วเนี่ย เรามุ่งเป้าไปที่การหา trading system การหา signal เนี่ยไปตามกลุ่มต่างๆ ไปดูว่าเขาเทรดแบบไหนนะครับ มีใครแม่นๆกราฟบ้าง ขอตามหน่อยแล้วกันอ่ะแบบนี้คือเมาเลยนะครับ ถ้าคุณเอามาแบบนี้คือคุณเข้ามาแบบผิดหลัก คุณยังไม่มีความรู้เรื่อง core market เลยอ่ะ แต่คุณกระโดดเข้าไปเทรดได้เลย คุณคิดว่าคุณจะได้กำไรไหมนะครับ อ่า ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอาจ จะใช้ระบบนี้ได้กับสภาวะบางตลาดนะ สมมุติถ้าคุณเข้ามาในตลาดขาขึ้น แล้วคุณเคยซื้อแล้วก็ถือ ถือไว้เฉยแหละ มันก็ได้กำไรเหมือนกันนะ เราเรียกว่า steady hold นะครับ คุณซื้อแล้วก็ถืออย่างเดียว ไม่ขายไม่ขาดทุนนะครับ อ่ะ กลับกันนะ ไอ้ strategy นี้แหละ คุณก็ไปซื้อแล้วก็ไม่ขายเหมือนกันในตลาดหมี คุณคิดว่ามันจะแตกต่างกันไหม โคตรแตกต่างเลยนะครับ การซื้อแล้วถือในในตลาดกระทิงเนี่ย คุณมีโอกาสได้กำไร สิบ เท่า ร้อยเท่า พันเท่า แต่ถ้าคุณซื้อแล้วถือในตลาดหมี คุณจะขาดทุนทันที มีโอกาสขาดทุน สิบ เท่า ร้อยเท่า พันเท่าเหมือนกันนะครับ อ่ะ มันจริงไหม ลองเก็บไปคิดนะ นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย เอาจริงมันไม่มีระบบไหนหรอก ไม่มี indicator ตัวไหนที่จะทำกำไรได้ตลอดเวลา หรือว่าแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจึงกลายเป็นกลยุทธ์การสร้างระบบเทรดที่หลากหลายขึ้นมา ที่เราต้องเอามาบริหารความเสี่ยง เพื่อที่จะทำให้ความไม่แน่นอนเนี่ย ที่จะเกิดขึ้นในตลาดนะ พอเราเอามารวมกันแล้ว มันกลายเป็นความเสี่ยงที่เราควบคุมได้นะครับ และก็สามารถวัดผลกำไรได้ด้วยนะ เราไม่ต้องคาดหวังความสมบูรณ์แบบหรอก แต่เราต้องคาดหวังกลไกที่สามารถเอาไปพัฒนาต่อได้เรื่อยๆ เมื่อเราเผื่อใจ และก็เข้าใจ องค์ประกอบของตลาด แล้วก็เข้าใจกลยุทธ์เราแล้วเนี่ย มันจะไม่มีเลยนะ ไอ้คำว่าที่ว่าเราอยากเอาชนะตลาด เราอยากเอาคืนนะครับ มันจะไม่มีคำว่าการ overtrade หรือว่าการเลื่อน stop loss หนี มันจะไม่มีทันทีนะ คุณจะเข้าใจตัวเอง เข้าใจความต้องการ เข้าใจตลาด เข้าใจอารมณ์ทุกอย่างเลยนะ การคิดแบบนี้จะทำให้ฐานความคิดของเรา มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เราจะนิ่งขึ้น จะรู้ได้เองว่าอะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ เราจะมี action รองรับในทุกสถานการณ์นะครับ อ่า มันไม่ได้เล่นเพื่อที่จะเป็นคนถูกนะ หรือว่าเล่นเพื่อที่ต้องการชนะตลาด แต่จะเป็นการเล่นเพื่อเรียนรู้และพัฒนาตัวเองนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยคือต้องมีวินัยทำตามแผน อ่า ถ้าผลลัพธ์ยังไม่เป็นไปตามเป้า ก็แค่กลับเอาไปพัฒนาทดลองใหม่ ได้ผลแล้วถึงนำกลับมาใช้ในตลาดจริงก็แค่นั้นเองนะครับ ตลาดก็เปรียบเสมือนสนามรบ ตราบใดที่คุณยังไม่รู้ว่าศัตรูคือใคร สนามรบเป็นยังไง อาวุธฝั่งตรงข้ามมีอะไรบ้าง แล้วเรามีอะไรจะไปต่อกรกับเขานะครับ ผมบอกได้เลยว่าคุณรบร้อยครั้งก็แพ้ร้อยครั้ง เหมือนกันกับการเทรด คุณมีเงินแสนก็หมดแสนนะครับ มีเงินล้านก็หมดล้าน ดังนั้นแล้วเนี่ยก็จงกลับไปศึกษาตลาดก่อนว่าตลาดคริปโตเนี่ยมันคืออะไรนะครับ บิตคอยน์คืออะไร แล้วถ้าอยากลงทุนเนี่ยก็ค่อยไปดูเพิ่มเติมว่าเราต้องเรียนรู้อะไรบ้างนะครับ ปัจจัยอะไรบ้างมีผล การขึ้นลงของราคานะ เมื่อคุณเข้าใจอารมณ์ตลาดแล้วเนี่ยหรือว่าเข้าใจตลาด ต่อไปก็ลองลงมือปฏิบัติเลยนะครับ ทุกคนไม่ได้เกิดมาแล้วเก่งทันที คุณไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะล้มเหลวนะครับ แต่ขอแค่ว่าเอาเงินน้อยๆมาทดลองเล่นนะครับ จงเทรดเพื่อเอาประสบการณ์ อย่าเพิ่งเทรดเพื่อหวังที่จะเปลี่ยนชีวิต ต้นไม้ไม่ได้โตภายในวันเดียวนะครับ มันต้องใช้เวลาใช้ความทนุถนอมให้แดดให้ปุ๋ย ต้องดูแลเอาใจใส่ ปลายทางเนี่ยมันอาจจะไม่ได้การันตีหรอกว่าไอ้ต้นไม้ต้นนี้มันจะเติบโตอย่างสวยงามนะครับ มันอาจจะตายระหว่างทางก็ได้ เช่นเดียวกันกับคุณ คุณอาจจะล้มเหลวเป็นร้อยครั้งพันครั้ง แต่อย่างน้อยเนี่ยคุณก็ได้ทดลองลงมือทำนะครับ ถ้าจิตใจคุณสู้ไหว และความปรารถนาแรงกล้าคุณมีเพียงพอนะ คุณจะดิ้นรนแล้วนำพาตัวคุณเองรอดพ้นได้ในทุกสถานการณ์นะครับ ก็ก็ลองคิดลองดูว่าเราควรรู้เรื่องตลาด แล้วก็รู้จิตใจตัวเองเลย นะแล้ววันหนึ่งเนี่ยคุณจะค้นพบตัวเองว่ามีนิสัยแบบไหนในการเทรดนะครับ มันก็จะกลายมาเป็นสไตล์การเทรดเป็นของตัวเองนะ คนแต่ละคนจะมีอารมณ์ต่างกัน ก็บางคนก็ชอบเล่นขาขึ้น บางคนก็ชอบเล่นขาลง หรือบางคนก็ถูกใจตลาด sideway นะ ก็ไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะ ขึ้นอยู่กับสไตล์การเทรดของคุณเลยนะครับ จากนั้นคุณก็แค่ไปหาพวกเครื่องไม้เครื่องมือ indicator นั่นแหละ มาจับรวมๆกัน อะไรที่มันตอบโจทย์จากคุณนะครับ แล้วก็สร้างเป็นระบบเทรดของตัวเองขึ้นมา คุมความเสี่ยงระหว่างทางกันไปนะครับ ถ้าคุณอยากได้กำไรเยอะขึ้น ก็แค่เอาเรื่อง Money Management เข้ามาเกี่ยวข้องมาจับต้องนะครับ มาช่วยในระบบของคุณนะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็จะนำไปสู่การสร้างกลยุทธ์ หรือว่าที่เรียกว่า strategy ขึ้นมานะครับ เป็นระบบการเทรดของตัวเองเลย ก็ระบบการเทรดของใครของมัน สมมุติหนอนมีระบบเทรดของตัวเองเนี่ย แล้วหนอนไปโพสต์ในกลุ่ม Signal นะ ก็คนอาจจะเข้าตาม หรือบางคนอาจจะไม่เข้าตามก็ได้ เพราะว่าอะไร เพราะเขาไม่มั่นใจในจุดเข้าจุดออกที่หนอนให้ไป เพราะเขาไม่รู้ว่าไอ้ระบบที่หนอนมาเนี่ยมันผ่านการวิเคราะห์กลั่นกรองมา พร้อมกับเป็นประสบการณ์ที่หนอนเทรดมาแล้วมันทำกำไรให้หนอนนะครับ แต่คนอื่นไม่เคยไปเจอตรงนั้น เขาก็ไม่เชื่อว่า มันจะได้กำไรจริง บางคนก็เข้าตาม บางคนก็ไม่เข้าตาม เห็นไหม ซึ่งเราต้องมีระบบเทรดเป็นของตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นกับมันนะครับนะ ทีนี้ก็กลับมาอีกเรื่องหนึ่งนะ เมื่อกล่าวถึงเรื่อง สาม เอ็ม นะ จิตวิทยาลงทุน การบริหารการเงินหรือว่าการบริหารความเสี่ยงนะครับ รวมถึงกลยุทธ์ในการเทรดเนี่ย สามอย่างนี้เนี่ย คุณคิดว่าสิ่งไหนสำคัญที่สุดนะครับ แล้วมันจริงไหมกับคำพูดที่ว่าไอ้กลยุทธ์นี่แหละ method เนี่ยมันก็สำคัญแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ การบริหารเงินทุนเนี่ยสำคัญ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เหลืออีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเรื่องจิตวิทยาวิธีคิดล้วนๆเลย คุณคิดว่ามันจริงไหมนะ เอาจริงคำถามเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราถามว่าขาของเก้าอี้แบบสามขาแบบเนี้ยขาไหนมันสำคัญที่สุดนะครับ มันก็ไม่ต่างอะไรนะกับการเลื่อยขาเก้าอี้ขาใดขาหนึ่งออก แล้วคุณก็นั่งลงไป หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือทั้งสามขาเนี่ยมันสำคัญหมดนะครับ เราต้องให้ความสำคัญไปพร้อมๆกันนะบางคนเนี่ยอาจจะมี mindset ที่ดีนะครับ มีวินัยในการลงทุน มีการคุมความเสี่ยงที่ดี แต่กลับกลายเป็นว่าขาดทุนอย่างหนักก็มี เพราะว่ามีวิธีการหรือว่ามีกลยุทธ์การเทรดที่ห่วยแตกนะ กลับกันกับบางคนที่มีกลยุทธ์แม่งโคตรดีเลยนะ แต่มีความรู้เรื่องบริหารการเงินเนี่ยนิดน้อยไม่เข้าใจนะครับ ไม่เคยใช้ คุณก็ไปไม่รอดเหมือนกันในตลาดนะครับ ก็เอาง่ายๆคือมันสำคัญทั้งสามอย่างเลยนะ ก็ต้องพยายามทำความศึกษาทำความเข้าใจกันทั้งเรื่อง mindset นะครับ วิธีการในการเทรดมีอะไรบ้าง ระบบการเทรดของเราเราต้องใช้อะไรนะครับ รวมถึงเรื่องการคุมความเสี่ยง การบริหารความเสี่ยง ถ้ากราฟไปถูกทางเนี่ยคุณไป ที พี ตรงไหน หรือถ้ากราฟไปผิดทางคุณจะ stop loss ตรงไหนครับ แบ่งไม้เข้านะ แบ่งเงินเล่นนะ ไม่ใช่อยู่จะมาหวังรวยจะมาหวัง all in ครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันต้องไปควบคู่กันทั้งสามเรื่องเลย ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับ กลับมาสู่ภาพนี้ วันนี้แนวทางที่คุณเทรดอยู่ ถ้าคุณทำต่อไปอีกร้อยครั้ง พันครั้ง คุณจะรวยขึ้นไหมครับ ถ้าคำตอบของคุณคือใช่ ผมยินดีด้วย คุณได้เจอหนทางสู่ความมั่งคั่งในชีวิตแล้วครับ แต่ถ้าคำตอบของคุณคือไม่ ผมอยากให้คุณลองเอาความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปปรับเปลี่ยนแล้วก็ลองปฏิบัติตามลองดูนะครับ ความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เป้าหมายนะ แต่มันคือระหว่างทาง จงเรียนรู้และมีความสุขไปกับทุกๆการเทรดของคุณนะครับ สิ่งเดียวที่คุณต้องชนะมันไม่ใช่ตลาด แต่เป็นใจคุณเองต่างหากนะครับ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ ก็เป็นช่วงสุดท้ายก่อนจากกันไปแล้วกันนะ ถ้าคุณไม่เคยล้มเหลวเลยนะ แสดงว่าคุณทำสิ่งที่ง่ายเกินไปนะครับ และสิ่งที่มันง่ายเกินไปนั่นแหละ มันก็ไม่ดีพอที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ หากกำลังเจอกับความล้มเหลวอยู่เนี่ย จงยืดอกและภูมิใจกับมันเลย เพราะถ้าครั้งต่อไปคุณก้าวข้ามมันไปได้ คุณจะได้เจอสิ่งใหม่ที่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังครับทุกท่านแล้วพบกันใหม่ในไลฟ์หน้า ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ